ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน
ท่านที่เคารพครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้ว <laughs> เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือสุดยอดอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับ V32 นะนี่ปีนี้ก็ต้นเราใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็เลยสูงนะฮะแต่ว่าเนื้อของเขานะผลของเขาก็จะเยอะขึ้นตามเพราะว่าต้นเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยรักษาให้ผลผลิตมากขึ้นนะครับดูเหมือนเล็กใช่ไหมเพราะอยู่ไกลถ่ายไกลไกลไกลนะ แต่ว่าลูกใหญ่มากท่านผู้ชมครับนะฮะลูกใหญ่มากๆนะเนื้อหนาหวานกรอบอร่อยเลยนะให้ท่านได้เห็นกันแล้ว V32 นะผู้ชมปีนี้ผมจัดในกรณีพิเศษให้ท่านเลยนะครับนี่ลูกใหญ่ๆขนาดนี้เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่า นะครับท่าน ลูกใหญ่สีสวย สดใส จัดไปให้ท่านที่เคารพนะ ได้ทานได้ชิมกันอย่างมีความสุขละ1 ปีมี1 ครั้งดูสิขนาดนี่ เดี๋ยวเอาบาออกเอาบาออกครับน่าให้เห็นว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอาตลับเมตรมาวัดให้เห็นเลย5 เซนครึ่ง5 เซนครึ่งครับพี่น้องครับ5 เซนครึ่งนับว่าเป็นสายพันธุ์อินทผลัมที่ใหญ่นะผลสดใหญ่เลยทีเดียวท่านผู้ชม คุณผู้ชมครับในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เรียนท่านว่าอินทผลัมของเรานะเริ่มเข้าสีเข้าสันแล้ว นะครับเข้าสีเข้าสันเริ่มที่จะให้รสชาติหวานกรอบอร่อยขึ้นมาแต่ยังไม่เต็มที่ ก็จะเต็มที่ก็ประมาณนู่นแหละ อีกประมาณ10 กว่าวันนะท่านผู้ชมนะ ช่วงนี้ใครที่สนอกสนใจ V32 ปีนี้ราคาพิเศษหน่อย ลดลงมาให้ท่านได้จับต้องกันได้สบายๆนะครับไม่ยากไม่เย็นกันจนเกินไป ในราคากิโลกรัมละ 2,000 บาทก็พอนะครับ นะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตกผลละ200 บาทนะ200 บาท100 บาทนะครับปีนี้ก็ เราก็ลดราคากันลงมา ราคานี้ก็ โอ้1 กิโลกรัม 2,000 บาทก็จะได้ประมาณนู้นแหละ น่าจะ 50-60 ลูกอ่ะท่านผู้ชมนะครับ 50-60 ลูกประมาณนั้น เดี๋ยวท่านก็จะสามารถที่จะนำเมล็ดไปเพาะขยายสายพันธุ์เพราะว่า เราใช้การ ผสมเพื่อ ให้สายพันธุ์ดีได้กระจายขยายกันไปเราก็จะปลูกเหมือนกันกับท่านนี่แหละขยายกันไปเอาให้เยอะๆได้จำนวนมากๆไม่ต้องกลัวว่าตลาดมันจะล้น นะครับมันไม่พอกิน ต่อไปราคาเราก็จำหน่ายให้มันถูกลงอ่ะท่านผู้ชมนะให้ถูกลงให้คนทานได้ และอีกประการหนึ่งก็คือ เดี๋ยวหาช่องทางของการจัดสรรตลาด หาช่องทางตลาดสู่ต่างประเทศบ้างนะครับ เข้าสู่กระบวนการของการทำให้เป็นพืชปลอดภัยนะท่านผู้ชมนะเป็นพืชปลอดภัย นะครับตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นของการดูแล ให้ปราศจากสารเคมีในการเจือปนตกค้างเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีหน่วยงานทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้องสอดคล้อง ในการที่จะดูแลนะครับให้มาตรฐาน ติดต่อค้าขายกับเดี๋ยวให้รัฐบาลเขาตั้งเรียบร้อยก่อนนะท่านผู้ชมนะ <laughs> สายพันธุ์ใหญ่นะท่านผู้ชม นะครับในส่วนท่านที่จะเริ่มต้นทีหลังเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเริ่มต้นทีหลังก็ได้ราคาก็ถูกกว่าเขาใช่ไหมเริ่มต้นทีหลังก็ถูกกว่าเขาอย่างนี้แหละนะครับไปดูไปชมกันลูกสวยๆใหญ่ๆแดงๆหวานกรอบเดี๋ยวถึงเวลาเอาละใครที่จะจองสั่งจองเป็นเจ้าของเนี่ย ผมจะส่งผลให้ก็ประมาณนั่นแหละ วันที่ 30 มิถุนายน ปลายเดือน ผมจะส่งผลให้นะใครที่สนใจจะจับจองเป็นเจ้าของก็ไลน์ตรงนี้มาเลย จะเอา1กิโล2กิโล3กิโลว่ากันมากิโลละ 2,000 บาทได้เมล็ดไปขยายกระจายขยายพันธุ์นะครับแล้วในส่วนของ เวลาที่ท่าน ได้ ไปเพาะต้นกล้าเรียบร้อยแล้วอยากจะรู้ว่าเป็นต้นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยส่งไปแลบ นะห้องปฏิบัติการตรวจ DNA ซะ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ท่านนะครับเบอร์โทรศัพท์ท่านติดต่อเลย แลบของมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่บริการในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรได้เลยนะท่านผู้ชม นะครับเอาไปดูต้นไม่ยังไม่ดูต้นดูผลสวยๆนะดูผลสวยๆของอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับ V32 ท่านผู้ชมแหว ทิ่มหลังผมจัง <laughs> เอาไปดูกัน เรียกว่าได้ดูผลสดกันแล้ว เดี๋ยวประมาณปลายเดือนนะสั่งจองผมมาเดี๋ยวปลายเดือนผมส่งให้นะครับราคานี้ ลดลงกว่าปีก่อนๆเยอะถูกลงนะครับซึ่งอนาคตก็จะเป็นการจำหน่ายผลสดให้ผู้บริโภคได้บริโภคกันนะครับมาดูต้นสิครับท่านผู้ชมครับ ต้นของเราเนี่ยนะ จะเข้า2 ปีแล้วนะ อินทผลัมสายพันธุ์ V32 จะเข้า2 ปีแล้วนะครับในราคาจำหน่ายราคาที่หน้าจอพร้อมส่งนะราคานี้พร้อมส่งให้ท่าน นะครับท่านสั่งผมเข้ามานะไปดูต้นสวยๆขนาดไหนไปดูกันท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม เอาจะสั่งก็สั่งกันด่วนนะ ช้าก็จะหมด ซึ่งของมันก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าต้นเนี่ยหลายคนก็สั่งจองกันเข้ามานะครับนะ V32 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เอาต้นตัวเมีย ตรวจ DNA ให้รู้สายพันธุ์กันไป โดยแลบจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะจังหวัดพิษณุโลก ส่งให้ท่านไปเลยท่านผู้ชม เอาสั่งกันเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเกี่ยวพาราสี ลำตัดเลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ย